เอ้ย yo what's up สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaming Cast นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสตีฟแฮร์ริงตันนะ เออ ก็กับเดี๋ยววันนี้
เป็นวันสุดท้ายก่อนจากลามันนะ
ใช่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดเดโมโกกอนสตีฟแฮร์ริงตัน แล้วก็อะไรอ่ะแนนซี่วีเลอร์วีเลอร์เออ นี่แหละสองสามตัวนี้เพราะทางค่ายของนบรนหมดสัญญาเป็นที่เรียบร้อยก็เขาเอาออกจากเกม ก็ใครที่ซื้อทันทันไว้ก็อยู่ใช้งานได้เหมือนเดิม
ใช้งานได้เหมือนกันแต่ลูก perk จะเปลี่ยนนะ
เออใช่ ลูก perk จะเปลี่ยน แล้วก็อะไรอ่ะ ถ้าสมมุติซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้จุติก็ยังจุติได้เหมือนเดิม ก็ยังมีจุจุติเหมือนเดิมนั่นแหละ เออ โอเค แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นสตีฟแฮร์ริงตันกันนะ ก็เซต perk ก็ประมาณนี้นะ โอเค เราก็ตัดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า โอเคท่านผู้ชมเราก็แบบจะด่านบอดวุ่นวาย อือฮึมามามา
ด่านไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่เลยนะ
อืม
แต่มันจุกเด็กเยอะ ก็ยังดีนะ
ใช่ วันนี้เราจะมาอำลาสตีฟกันนะ ตัวอะไรวะพี่ เฮ้ยจะเรียมไฟว่ะถอนนะ เช็คก่อนว่ามีรูนปะพี่พี่พี่
ถอนได้ถอนเลย
มีรูนเปล่าประเด็นนะ
เป็นที่ดิบฉีดผีสิงก็ช่างมัน ไม่มี ใช่ ไม่มี
ไม่ใช่เราเจอ
ที่ดินผีสิง
เจอกระต่ายอีกเหรอวะ มาวะ อ่ะ กูรู้อะสักอย่างสักใดกูว่าสักใดสักอย่างแมวขึ้นอ่ะเฮียไม่ ไม่ลินก็อะไรสักอย่างนี่แหละไอ้เฮียแมวเด้งอ่ะ แมวมันเด้งอ่ะ
แม้มันจะหวงโทเทมไฟมัน
โอเคกดเฟสกดเฟสฟังไหนวะน่ะ
ตีอำนวยโกเฟสซะด้วย
ไปสัตว์กูดูดแดงแจ่ไปเลยท่านผู้ชม อะไรอ่ะ ตีวืดไปดี เราจะแอบนะท่านผู้ชม เราจะเป็นสายเนียนกัน ตืบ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 
แอบให้เนียนจนกว่าไอ้สีแดงมันจะหมดแล้วกันนะ
เนียน เนียนอยู่โอ้โหมันมีเสียงนี้ไงพี่ ไอ้เฮียก็เรียบดิแต่ใช่มัน ลองนะพี่ซูม มันลอง มัน มันยัง stealth อยู่ stealth ยังไม่แตก อยู่ด้านบนเหรอวะนี่
อยู่นี่กันหมดเลย
โดนดูดหมดนี่ก็เฮฮานะพี่ โอเคลายของนั้นปาปั่นเลย
เมื่อกี้
ลมกรีดมีลมกรีดแล้วก็อะไรคืออย่างกั้นเครื่องไม่มีเอ๊ะน่าจะเป็นรูนแม่นั่นก็กลืนกินมั้งผมว่า
ที่แน่ๆเนี่ยโดนทำลายไปแล้ว
อืม เดี๋ยวถามจริงนะ ประเด็นคือ perk ของไอโกดเฟสมันมีนี่ปะ สวยไปไปไป
เรียกว่าบอกให้เพื่อน
บอกให้เพื่อนแต่มันจะเอาผมมาดิ ไอ้เหี้ยจะเจ็บสองซะแล้วอะ ในใจก็รู้อยู่นี่ว่าไอ้เหี้ยแม่งเจ็บสองไปได้เกมเนี้ย
มันเจ็ดสิบสองได้แต่แค่ยาก
ยากโคตรยากเลยอะเออ
แต่มันไม่ยากเกินไป
มาฮิว
แค่ยาก
มาฮิวเพื่อนก่อนเอ้ยเพื่อนสวัสดีครับ
แล้วเหรอ
ไล่เพื่อนชิวๆนะเออ ตึงไปไหนวะน่ะ
เลี้ย
ใครมาวะน่ะไอ้เหี้ย
ไหวไง
อ๋อ
เอาโอ้
โบงอะไรวะน่ะ อุ้ยวันนี้เราก็จะมาเล่นสตรีมกันนะ อะไรนี่
โอ้มันมันบานบาน
พาซาน เชียร์ลงแขวนรอบแรก ไปไปไปฉีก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 แยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายแตกแตกวงวงแตก stealth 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 ระวัง stealth มอง
แค่มองสเตลก็พอ
สวย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเองเพราะฉันไม่มี Borrowed Time ไงล่ะ
จุ๊บยูจุ๊บยู จุ๊บยูจุ๊บยู
เออผมน่ะสายช่วยเพื่อน
มัน
มามาฮิวมาฮิวเลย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 เออสวย แต่มันมาแล้วไง โอ้ยเฮีย ไอเฮียอะไรครับนั่นน่ะบอดปะน่ะฉายอย่างงานนะ ท่านผู้ชมคิดไงวะครับเมื่อกี้
ถ้ามันบอทจริงแล้วก็คงล็อกหน้าฆาตกรไว้แล้ว
ก็ใช่ไงเมื่อกี้มันมันฉายตรงหน้าฆาตกรอะเฮียงงเลยอะอยู่ๆก็ฉายไร มาปั่นไฟกันเถอะ
มาไม่ฮิวกันหน่อย
ฮิวก่อน ขอมาคือผู้ช่วย มาแล้วมาแล้ว
ช่วยจิวหน่อยแล้วกัน เย่
ปั่น
ให้อภัย
จุ่มจุ่ม ปรากฏว่ามาดึงหลังขึ้นมานี่ก็เฮฮานะคุณผู้ชม
ก็มองหลังซะสิ พอเดอยู่ตรงนู้น
อืมเอ้ยพี่พี่เอาอะไรมาวะน่ะ
ไอ
พี่เอา perk อะไรมาวะน่ะ
เออ
เฮ้ยมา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  stealth เฮ้ยขอโทษที
แล้วโอ้โห
แหลกมันแหลกไงเอ้ยไอ้เหี้ยเขาเดี๋ยวไม่ได้จุ๊กไงประเด็นอะ นั่นไงตาซุง
เอากูโดนเหรอ
เออ
เออมามามาดิมาดิใครกลัว
ทางไหนวะ
มาเนี่ย
อ๋อเจอละเจอละอยู่หลังหินนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นเขาเด็ด โอ้โหไอ้เหี้ยปั่นปั่นถึงขั้นสุดอะ
เดี๋ยวแตก อือหือ
ถึงปะล่ะ
ปั่นมากกว่ากูอีก
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกให้ ไปไปไปขึ้นขึ้น
เนี่ยชอบกดไม่ติดเนี่ยตรงนี้
หนึ่งทีไปไอ้สัตว์ ขอโทษขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับท่านผู้ชมฆาตกรมาพี่ระวังไอ้
น้องระวังเถอะพี่อะ สายเนียนอยู่แล้ว
<laughs> นี่ที่ใจใช่ที่ชุดไว้แต่ผมเห็นพี่แล้วพี่พี่ออกมาดิออกมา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 
อันน้องเห็นละ
เฮ้ย ไปไปไปก่อนเออ เพื่อนล้มเพื่อนมันอุ้มไหมล่ะ วิไอเชี่ยแล้วพี่ เชี่ยแล้ว ไม้ไม้ไม้เอ๊ะ
ไม่เป็นไรช่วยเพื่อนได้พี่ช่วยเพื่อน
กลับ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 
พี่ช่วยเพื่อนได้ perk นี้มันดีจังเลย support ได้หลายคนเลยนะ
เอาจริงนะถ้าสมมุติเรามาเล่นคนเดียวผมว่า perk นั้นมันก็ไม่น่าเหมาะนะเว้ยพี่เพราะแบบ นั่นมันล้มฆาตกรบางคนมันล้มแล้วแม่งก็แบบช่วยเลยเอ้ยไม่ดีมันต้องไหวเขาเป็นดีล้มปุ๊บ อุ้มปั๊บอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย stealth stealth
อ่าแต่ไม่ใช่สำหรับตรงนี้แต่ไม่ใช่สำหรับตรงนี้คือผมลงปุ๊บล่าต่อ
อืมเอ้ยเดี๋ยวนะทำไม stealth มัน stealth ไวจังวะ เอา stealth ไวมาเหรอวะ
พี่ก็ว่านะ
เพราะตอนนี้แมวผมเด้งเด้งกระตุก มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยรู้เลยอะไม่ stealth เพราะแมวผมเด้งไง
อันไงเห็นแล้ว
มองมองสมอง
มาไหมไม่มาว่ะ ยังวนอยู่บ้านใหญ่
มาก่อนไฟดิพี่ตรงตรงแมท
เห็นละ
มาแล้วบอกนะต้องระบุดีๆว่ะพี่
นั่นไงกูเห็นแล้ว อยู่นั่น อืมสเตลเหรอสเตลเหรอเนี่ยนะเนี่ยนะ เนี่ยนะ นั่นไงโดนแล้วหนึ่ง
มองคนอื่นว่ะไอ้เหี้ย
มันเห็นคนอื่น
อืมมาเรามานั่งจุ่มไฟกันต่อนะครับท่านผู้ชม เราก็จะมาเก็บของที่ทำให้เครื่องเราแหลกกันนะท่านผู้ชม คือแฟลชไดรฟ์นะทำให้เครื่องแม่งทุกคนแหลก หน่วยหน่วยประจันบานพร้อม มาเลย ไปหนึ่ง step ทึบเครื่อง กลับมาเอ้ย stealth เลย stealth เลย stealth เลยเฮ้ยไวเกิน
เอ๊ะเป็นไง
stealth ไวเกิน stealth ไวเกิน
ไวเกินแล้วตีว่าวเลยอะนะคือเสียของฟรีอะนะ
โอ้โหล้มไวอีกแล้วไอ้เหี้ย เป็นสายแบบยังไงอะท่านผู้ชม
โอ้โหมีตายนี่
เดี๋ยวนึงเถอะ
โคตรปั่น
ไปหนีก่อนเอ้ยได้ ทื่อคือทื่อไม้เนี่ยได้แน่ ไป เฮ้ยบล็อกดิไอ้เหี้ยโอ้กูโง่จังวะ ตอนนี้ผมผมผมแบบ แบบเสียเอ้ยเจอเจอโทเทมไฟอีกอีกอันนึงไอ้เหี้ยนี้ไม่รู้ว่าเป็นกลืนกินหรืออะไรเนี่ย ขอนี่ครับ แล้วเราไปฮิวก่อนดีกว่าเราต้องฮิวเพื่อนก่อน แฟลชแบง วิ ว่าแล้ว
เราโฮมโอ้โหโฮมมี่ขี้กลัวมากเลยโฮมี่โฮมี่ไม่เจ็บอะแต่โฮมี่ขี้กลัวมากเลยอะ
วันนี้เหี้ยนี้ต้องไป ไอ้เหี้ยโดนจบละไอ้เหี้ยงานหยาบละ
โอ้โหโฮมี่เพิ่งนั่งได้แต่โฮมี่ต้องบล็อกกี้แล้วโฮมี่ต้องให้พี่ด้วยใช่ไหมแต่โฮมี่เพิ่งมาคิดได้แล้วโฮมี่คนอยู่เพื่อนไม่เตะโอ้โห
ไม่ <laughs> จบจบเลย
มากเลย
ว้าวจัดเลยท่านผู้ชมจบแล้วอีอีจะไปคนนั้นไม่ก็น่าจะไม่รอดวะ ใช่ป่ะไม่ไม่รอดเดี๋ยวไม่ก็ลงไอ้เหี้ย
โอ้โฮมี่
ผมไม่รู้ไงผมก็ลืมตัวไง
ไม่ต้องไปลงไม่รู้เลยนี่มันใจมีฉันไม่รู้สังเกตอะไรเลย
พันชั่วโมงร้อย
ไม่ต้องกินว่าแหละ
ร้อย ร้อยร้อยกว่าชั่วโมงกูหายไปแล้ว
ทำไมอ่ะมีอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าพูดถึงเลยไหม
คิดดูแล้วกันคนที่เตะแน่ที่เพื่อนคนที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ยแต่ดันมีคนเนี่ยบอกนะฮะ
พี่อย่าว่าผมดิอย่าว่าผมผมแค่ผิดพลาด เหี้ยโมโมเมนต์จัดอ่ะเมื่อกี้มันไม่เห็นผมมามันตีว่าแล้วมันก็ ไล่คนอื่นต่อเลยอ่ะ เฮ้ยหนีหนีไปก่อนเลยแฟดแบงค้างไปหนึ่งทีแฟดแบง แฟดแบงไม่บอดแล้วหนึ่ง รบกวนท่านสุดแล้วช่วยเลยช่วยเลยแล้วเพื่อนมันไปรอบ้านเล็กทำไมวะน่ะไอ้กลับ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 เออล้มอีกแล้วไอ้สัส แค่นี้เราก็ได้แต้มเต็มแล้วนะครับคุณผู้ชมวิธีการรับแต้มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นผมปะ ไม่เอากลับอุ้มปะอุ้มปะไม่ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มมาตามผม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 คอเดตมึงอย่าบล็อกกูอย่าบล็อกกูกูขอร้อง อ่ะสวยคอเดตไปบล็อกละคอเดตกลับไปกลับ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 โอเคสวยปั่นไฟครับ เดี๋ยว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 มาตรงเครื่องปั่นไฟที่เดิมนะพี่ซุง ไอ้เหี้ยแต่ประเด็นคือคอเดตแม่งจุกอยู่ พับไปแล้วมึงไม่มองหลังเลย มึงไม่มองหลังเลยคอเดตเอาจริงไม่มองหลังเลยไม่มองหลังเลยไอ้เหี้ยคอเดตกู พี่คิดว่าเราจะแห้งตายหมดป่ะพี่ แต่เนี่ยหมดจริงไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ไม่ไหวไอ้เหี้ยอยู่ตรงซอกเลยอุ้ม อุ้มแล้วอุ้มแล้วไปช่วยได้ เฮ้ยมันอุ้มผมเลยว่ะไอ้เหี้ยว้าวกดไม่ติดท่านผู้ชม ไปหาคนฮิว ทันไหมน่ะไม่ทันอีกโอ้จบแล้วเหี้ย
ไม่มีเปิร์กพี่ไง
กลับไปอุ้มกลับไปอุ้ม ไม่เป็นไร แฟดแบงแฟดแบงไม่ทันวะ
ไฟฉายไม่ได้ไฟฉาย
อ๋อ
ก็น่าจะทันนะ ไฟเต็มไฟ
น่าจะหุบไฟเร็วกันไปมั้งพี่ เตียวเหรอเตียวอีกแล้วไอ้เหี้ย กลับปะกลับน่าจะกลับ
อยู่กับเพื่อนนั่นน่ะ
เราวะตรงไหนวะ ของผมมันบั๊กไงมันไม่ขึ้น
Are you gonna slay
เนี่ยมันไล่แล้วมันมันไม่เขย่าไง
First off, I always slay it, queen.
ของผมอะ
มีช่วงที่ขยับ
เดี๋ยวเอาไม่ฮิวเหรอปั่นไฟเลยเหรอ เอ้าเฮียแม่งมา <laughs> แม่งมาไม่ได้ดูหลังไงก็นึกว่าอะไรเพื่อนไอ้เหี้ยจบเลยดิครับ ฮิวฮิวเลยไหวแล้วเฮียร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้มเลยวะ เป็นหนึ่งเดี๋ยวแจกไฟปั่นไฟก่อน มาวะ ตาเด็กกูเหมือนเดิม ฮิวเลย เกี่ยวก่อน แล้วก็ติดสปินไปเงี้ยเงี้ยเงี้ย เดี๋ยวเราไปช่วยเองก็ได้ พี่พี่ซุงอยู่ใกล้มันอะ เดี๋ยวไปช่วยให้ช่วยเองเอามีคนไปช่วยละ ก็ปั่นไฟต่อไม่มีป๊อปนะตัวนี้ไม่มีป๊อปตัวตัวนี้ไม่ไม่ไม่มีป๊อป อ่ะฮิวก่อนดีกว่าเออไอสัตว์ เออปั่นไฟก่อนก็ได้ไอ้เหี้ย ถ้ามีกุญแจถ้ามีกุญแจนี่แบบโอ้ดีแล้วสีนี้แบบ นี่คือวันที่ผมที่เราที่เราที่เรา ทัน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 แน่ ทันแหละ ไปไปฉีกฉีก
บ้า
แยก
เราได้
แยกย้าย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 ครับแยกย้ายหลุมน่าจะเกิดบ้านเล็กวะพี่ เฮ้ยเจอแล้วกูเจอมันแล้วพี่กูเจอมันแล้ว
ไม่
มองเซลล์แตกยากจังวะ
ในพีซีโคตรยากเอ้ยไม่ใช่มือถือโคตรยากในพีซีโคตรง่าย
เอาเซลล์แตกตรงนี้มาไปเจอกันรอฉายพี่รอฉาย ขอแค่รอฉาย
ไม่ได้มันมีมันมีมันมีล้มมันมีล้มอันนั้นไง
ลง
ตาย
กินรอ หลุมอยู่บ้านเล็กใช่ไหม หลงไปแล้วหนึ่งกลับไม่ไม่กลับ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  ต้องหาที่จูแล้วว่ะไอ้เฮียไม้ก็ไม่มีโอ้ยไอ้เฮียเตียวไวจัดเลยไอ้เฮียตัวเนี้ยเตียวเตียวไวจัดเลย กลับนะกลับไปบ้านเล็กนะ โอ้โหแค่นี้มองไม่ได้แล้วผู้ชมจบละ ตอนนี้นะครับผู้ชม
เอ้าดูไม่เอากูโคตรงง
มันน่าจะคิดว่าคนนั้นไม่ไม่น่าจะโดนเป็นคนดูไง
แล้วก็เอากูละ
เดี๋ยวไปปั่นไฟเอ๊ะไฟไฟด้านบนนี้ปั่นไปยังพี่โซ
ไฟด้านบน
ยังไม่ได้ปั่นเดี๋ยวไปนึงผมช่วยก่อน อยู่ทนมาสั้น สิบนาทีแล้วเนี่ยงงนะ เกินไปเปล่า
บอกเลยโคตรวิ่งยาว
นึงนึงเปิดก่อน กูว่ามามันมาปะ
ไปแน่นอน
จริงด้วยมา โอ้ได้กล่องเครื่องมือจบเลย เดี๋ยวไปนึงผมเอาก่อน เอ้ยกลับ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 ผมต้องรอไปช่วยใช่ไหมนี่ ช่วยทันแหละ
ไม่ต้องไม่ต้องมาแล้วมันต้องมาแล้ว
ช่วยทันงั้นงั้นเดี๋ยวผมปั่นไฟได้หมดเลย
ปั่นไฟได้ปั่นไฟได้ปั่นไฟ
โอเคท่านผู้ชม ปั่นไฟ
นี่กระโดดปัด
โอเคนึง ปั่นไฟชิวๆครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ยตึงเกินนะไม่ชิวแล้วนะตึงไปแล้วไอ้เหี้ยสิบแปดนาทีแล้ว
น้องโอ้
มันขึ้นปะมันตามพี่สุอยู่ปะดูดิ
Are you gonna slay it?
ขึ้นหลอดแล้วขึ้นหลอดแล้วขึ้นหลอดแล้ว เอออะไรอ่ะเดี๋ยวมาเอ้ยรออยู่ไม่ใช่ละ น่าจะเสร็จนะ ตามอยู่ปะ ไปไป ไปพูดแล้วเมื่อกี้เออเกินเออเหี้ยแล้วนะ โอเคท่านผู้ชมเราก็ปั่นไฟเครื่องสุดท้ายเสร็จแล้วนะเราไป standby ประตูกันเลยดีกว่า
เป็นไง stealth เหรอ stealth เหรอเจอเจอแม้แบบลูกเป็นไง stealth ก็เอา
เดี๋ยวมันจะไปเปิดประตูบ้านเล็กแฮะ กลัวมีโนวันนี่แหละประเด็น
อ๋อ
ไม่มีโนวันใช่ป่ะพี่
อ๋อ
ไม่มีไม่มีโนวันใช่ป่ะพี่
เดินโคตรช้า
โอเคนะผู้ชมเราต้องแบบเปิดประตูชิวๆนะ เปิดแล้วมาเลยออก เลย แต่ลุมฮิวตรงหน้าประตูก่อนก็ได้ลุมฮิวตรงหน้าประตูก่อนก็ได้
มามันมาแล้ว
เออไปดีกว่า โอ้ตึงโพดอ่ะตาเนี้ย ตึงโพดโพดอ่ะ
เออ
ตึงเกิน
ถึงที่หายเลย
ฆาตกรชื่ออะไรวะน่ะ ชื่อวิ
วิสุเก้าเจ็ด
วิส เก้าเจ็ดแปดโอ้บวกสองขีดเลยว่ะ
เก้าเจ็ด เจ็ดแปด
โอ้
ตึงจังวะ
โอ้
สามคนเลย
โอ้สองคนดิพี่ เรามาแค่สอง
สาม
เออ เหลือสามคนนี่หว่า
สามคน
เออฆาตกรมี เอ้ย มีโนวัน โอ้โห มีกลืนกินไง ผมว่าแล้วนะท่านผู้ชม มีกลืนกินแน่นอน
มีคืนกินมีโนวัน
ใครบอกว่า ว่าว่ายืน ว่าว่าเดินช้า
เออมันก็เดินช้าจริงๆนะ เดินช้าชิบหายเลยตามเมื่อกี้ไม่ทันเลย
โอเคนะครับคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นสตีฟแฮริงตันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เขาก็จะเอาออกแล้วนะ ภายในคืนนี้นะ ของวันที่ สิบเจ็ด ก็จะรีบตัดคลิปให้ลงมาให้ทันอ่ะ เออ ให้ทัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ Gaming Cast ต่อไปนะ เออ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย